มานั่งกินกับน้ำมัน
ต้มอะไร แกงท่อ PVC กิน <laughs> หม้อ ไหนดูหน่อยดิ นี่ไง
อันนั้นมันทำก๋วยเตี๋ยวมากินกัน
มันไม่มีอะไรกินแล้ว โอ้ เอาถึงขนาดนั้นเลยบ่ แมน ไม่ใช่ ทำอะไรล่ะ
มา
ก็จะเอาของเก่ามาใช้ แล้วเคยทำแล้วบ่ ทำอย่างนี้บ่ ทำแล้ว
แม่จะนั่ง
ผลปรากฏว่ามันได้ ต้มให้มันเดือดเดือดหน่อยแล้วมันก็เอาออกง่าย แล้วก็ไปใช้ ไปทำการล้างน้ำจนมันไหลแล้ว จริงบ่ แมน เอาละ นี่คือของใหม่ๆทั้งนั้น
อร่อยไหม มีตังค์จ่ายไหมที่นั่น อ่ะให้จ่าย ไปก็ดีได้ เราไปเด้
ยังไม่เปื่อย <laughs> ยังไม่ออก
จันทำไมต้องเอาให้สวย
โจเฟซบุ๊กเตอร์ยัง ก็ตะกี้อวยไม่เตอ ก็แม่นังกี
อุ้ย ร้อน นี่
ทำไมอย่างนั้น
เอาออกได้แล้ว
ทำไม
ง่ายมาก ตัวนี้ง่ายมาก แป๊บเดียว อ้าว ไอ้ตัวนี้ทำไม มันเย็นก่อน <laughs> ไม่เป็นไร ต้มอีก บอกแมน
อะไรคะ
ลำไยไหมคะ
ติงมาเหยง
กิโลเท่าไหร่อ่ะลำไยอ่ะ
นี่ เอาออกง่าย ไอ้ตัวนี้ก็ทิ้งไป
เจ้าเดียวค่ะ
ทิ้งโล
กิโลเท่าไหร่คะ 20ค่ะ
เอาถุงหนึ่ง
เนื้อเยอะเม็ดเล็กหรือเปล่าหรือว่าเม็ดใหญ่
เห็นไหม
ชี้รถนะลูกนะ
ต้องรีบต่อนะ
ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อดื้อ
ง่ายๆคุณผู้ชมเห็นไหม เอาออกได้
ว่าดื้อ
โยมัวปีนา
ไปเอามาจากคลองตึกไปเก็บมาเมื่อกี้
ใช้ของ
อ๋อไปเก็บไอ้ที่นั่นนะ
ของเก่าอย่าทิ้ง
เขาให้เก็บแล้วบอก ฮะช่วยไปเฮ้ยแจ๊หรือยังไง
เบะลวกเลยให้
ตาแต่ตัวเบะอาจจะโอยซี
นี่
ตี แล้วก็เล็กอีกไงตอนนี้
ไอ้ตัวไหนที่มันแข็งก็ใส่เข้าไปอีก ใส่จนมันออก
เอาเส้น
วุ้นเส้น
ติ่งกี่มัวแยะ
จ้าติ่งกี่มัว
ติ่ง1 กิโลประมาณ
รังตะนอม
อ๋อ เอาวุ้นเส้นน้ำใสบอก
โอ้โหแม่
น้ำตกมีไหมล่ะ
ดูนะดา
อ๋อน้ำตกเหรอ แล้วก็เส้นเล็กน้ำตก ใส่ถุง
เคี้ยวเบาๆค่ะ อย่ามา
ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ที่ติดตามนะครับ เอาแค่นี้แหละ แตนแตนแตนซ่อม